ได้มากราบฝ่าพระบาท ต่อเสด็จพ่อรามินทรแล้วพะยะค่ะ ตอนนี้ลูกได้รู้แล้ว ว่าลูกได้กระทำความผิดอันใหญ่หลวง ยากที่จะให้อภัยได้ ลูกไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้น เขาเป็นย่าของลูก หากแม้ว่า เสด็จพ่อรามินทร ให้โอกาสลูกและให้อภัยลูกคนนี้ ลูกพร้อมที่จะบวช เพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับดวงวิญญาณของย่า ได้โปรดรับพานเข้ามา จากลูกมินทราคนนี้ด้วยเถิดพระยาค่ะเสด็จพ่อ
เออ รับไปเลย
สร้างความตกใจทุกคน
นาตยา
ทำไมพี่ไร้เหตุผลแบบนี้
พี่ไม่ได้เหตุผล ทำแค่นี้น้อยไป พี่ไม่ฆ่ามันตายคามือก็บุญแล้ว
พี่มินทร
ฟังให้ดีนะ ไม่ต้องพูดอะไรมาก พี่อภัย ที่มันกลับมากราบขอขมาพี่ แต่ให้อภัยไม่ได้
พี่มินทร
ที่มันฆ่าแม่พี่ตาย
แต่มินทราเขาเป็นลูกของฉัน ขึ้นชื่อว่าพ่อว่าแม่ ไม่ว่าลูกจะทำผิดมากแค่ไหน พ่อกับแม่ก็พร้อมที่จะให้อภัยลูกได้เสมอ ขอโอกาสให้ลูกสักครั้งหนึ่งมันไม่ได้เลยหรอกพี่
ได้ ไหนก็มาแล้ว โอกาสพี่ให้ได้อยู่แล้ว ฟังเอาไว้นะ ถ้าอยากจะบวช บวชได้ แม่มะลิ ฉันขออนุญาตยืมบ้านแม่มะลิจัดงานหน่อย พ่อหน้า มีเพียงองค์เดียว ที่ฉันยินดี และจะบวชให้ นั่นคือสิงห์ไพลูกของฉัน สำหรับ คนอื่น ฉันมีน้ำอยากจะบวชใช่ไหม บวชได้ แต่ไม่ใช่บ้านแม่มะลินู่นแต่ถุนบ้านลงไปบวชไป ไปลูก
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องห่วงในเรื่องนี้ฉันจะจัดการให้เองจ้ะ
พูดไม่ถนอมน้ำใจนาตยาและ ราชบุตรมินทรา
ไม่เป็นไรนะลูก ถึงมินทา ฉันไม่มีพ่อ แต่ก็ยังมีแม่นาตยาคนนี้
ครับแม่
เดี๋ยวอีกไม่นานพ่อก็คงจะหายโกรธ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เตรียมตัวเตรียมใจ บวชให้กับย่านะลูกนะ
ครับแม่
ติดตามชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ